สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสาระดีๆ เพื่อการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ กับอโรคาวาไรตี้กันอีกเช่นเคยค่ะ ความสวยงามของไม้ดอกไม้ประดับเหล่านี้ ก็ต้องแลกมาด้วยการดูแลเอาใจใส่คอยประคบประหงม รดน้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ และถ้ายิ่งต้องทำเป็นอาชีพด้วยแล้วทำให้ชาวสวนส่วนใหญ่จะเอาใจใส่ดูแลต้นไม้ จนหลงลืมที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง เจ้าของสวนหยกส่งออกแขกรับเชิญในวันนี้ของเราก็เช่นกันค่ะ ส่วนปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงของเธอคืออะไร ไปติดตามได้กับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เพียร
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอบอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่เคยเห็นสวนต้นหยกที่สวยแล้วก็เยอะขนาดนี้มาก่อน ไม่ทราบว่าอันนี้คือเราปลูกเพื่อขายในประเทศหรือว่ายังไงบ้างอะคะ
ขายส่งนอกด้วยค่ะ ในประเทศด้วยค่ะ
ในประเทศด้วยแล้วก็ส่งเนาะส่งไปประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศอเมริกาค่ะ
โอ้โห แสดงว่าแบบคุณภาพต้องดีมากๆเลยเนาะนะเพราะที่นั่นเขาแบบคัดเฟ้นเรื่องของคุณภาพมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ นะดูสวนนะคะต้นไม้เยอะขนาดนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเราต้องแข็งแรงด้วยประคบประหงมเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยปัญหาทางด้านสุขภาพที่เราเคยมีมาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาทางด้านยังไงบ้างคะ
ก็เราจะเป็นโรคนี้มันจะเหนื่อย จะทำงานหนักไม่ได้ค่ะ
การดำเนินของโรคเป็นยังไงบ้างอะคะ
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ แบบ
ค่ะ
พอไปเช็คหมอก็บอกอ่าขึ้นนะ
อ๋อ
พอไปตรวจเช็คเลือดตรวจปัสสาวะเงี้ยหมอบอกขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นพอพอพอขึ้นเราก็กินยาปกติทีนี้พอได้ <coughs> ฟังวิทยุ
จ้ะ
รู้จักกับน้ำเห็ด
จ้ะ
ก็เลยลองไปซื้อมา
ค่ะ
ทานดู
คือเราฟังแล้วเราแบบรู้สึกอยากจะซื้อทานเลยเหรอคะ
ฟังที่สัมภาษณ์คนอื่นก็เออมันน่าจะหายนะ
มันน่าจะหายนะ
ฟังคนอื่นอะ
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะหลอกจ้างคนมาพูดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดนะแต่เออมันก็อะลองเสี่ยงดูเพื่อสุขภาพเราที่ดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
น้ำเห็ดอะเราชอบทานเห็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
เออก็เลยไปซื้อน้ำเห็ดมา ก็อยู่ก็ก็ทานครั้งแรกก็ทานแล้วหมอก็ไปครบกำหนดหมอนัดไป
ค่ะ ค่ะ
ก็หมอก็บอกว่าเออโรคคุณสงบแล้วนะ
โรคสงบขึ้น
ค่ะ เลือดปกกรุ๊ปเลือดเราปกติไม่มีไม่มีอะไร
ค่ะ จากเดิมเนี่ยเราก็จริงๆแล้วเราก็ดูแลตัวเองด้วยการไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
ทานยาหลีกเลี่ยง
ทานยาอย่างโรคไตนะไม่
การยกของหนัก
ยกของหนักไม่ทานเค็ม
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆเราก็ดูแลตัวเองแบบนี้มาตลอดแต่ว่า
คือผัก ดูแลตัวเอง
เอ่อระยะของโรคมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้
ก็ใช่ขึ้นขึ้นลงลงมันมีสงบ เดี๋ยวก็ขึ้นอีกบางทีสงบไปหกเดือนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มาอีก
ค่ะ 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 แล้วพอไปตรวจหลังจากที่ดื่มน้ำเห็ดพอคุณหมอบอกว่าโรคมันสงบลงนะคะมีคิดในใจไหมว่า
ค่ะ
เออ จะคอยดูว่ามันจะสงบได้อีกนานแค่ไหน
ใช่มีคิดว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวพอพอเรากินน้ำเห็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหมอนัดอีกสามเดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็กินน้ำเห็ด <coughs> ลองลองไปตรวจดู
ค่ะ
ยาที่หมอให้ทานเราก็พยายามเว้น
ค่ะ
จะไม่ทานที่ตามกำหนดแล้วอาทิตย์หนึ่งเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยบางทีจากอาทิตย์หนึ่งก็คือมันเงียบตัวเราปกติไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
จากอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ทานแล้วยาสองอาทิตย์
ค่ะ
แต่เรายังกินน้ำเห็ดอยู่ทุกวันนะ
ค่ะ คือการรักษาทางการแพทย์ก็ยังคงต้องมีไว้นะคะ ให้น้ำเห็ดเป็นตัวช่วยนะคะที่สำคัญคืออย่าประมาทนะคะ
ใช่น้ำเห็ดเป็นตัวช่วย
บางท่านบอกว่า โอ๊ย เนี่ยจะไม่ทานยาเลย อันนี้ไม่แนะนำเนาะ
อันนี้ทานอยู่ค่ะแต่แต่แต่ทิ้งช่วงหน่อย
เนาะทานต้องทานด้วย ค่ะ
ทิ้งช่วง
ถ้าหากว่าอยากจะหยุดยาหรือว่าจะเว้นระยะห่างเนี่ย ให้คุณหมอเป็นคนพิจารณา
ค่ะค่ะ
เนาะจะเป็นการดีที่สุดใช่ไหมล่ะคะนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าร่างกายเราดีขึ้นมากแล้ว
ค่ะ ดีขึ้นมากค่ะ
นะคะทำงานได้
หมอบอกว่าสงบมาปีกว่าแล้ว
โอ้โห ถือว่าเยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียว ถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ก็อยากให้ชีวิตของเราเนี่ยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันนั้นคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ
ของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับพี่เพียรด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
หากเราสร้างสมดุลระหว่างการทำงานกับการดูแลสุขภาพได้อย่างลงตัว โรคภัยไข้เจ็บก็ยากที่จะกล้ำกลายชีวิตเราค่ะ เริ่มต้นสร้างเสริมสุขภาพและความสมดุลให้กับร่างกาย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ。